สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องเกษตรกรมาฟาร์มแพะคนอุดรพลัดถิ่นครับ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวครับ มาที่ตำบลอุมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ พามาเลี้ยงแพะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ ฟาร์มแพะคนอุดรพลัดถิ่น บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับ ตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงปลายฝนต้นหนาว ฝนเพิ่งขาดเพิ่งหายไปครับ ก็ประเทศก็ได้ปล่อยแพะออกเลี้ยงตามท้องไฮ่ท้องนาตามคันนาครับ หญ้ากำลังงามครับ เทิงถั่วฮาวาตา เทิงหญ้าต่างๆ หลายอย่างครับ แพะเฮาก็อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ครับ ช่วงนี้นะครับ กินถั่วฮาวาตากันครับ หลายๆ ฟาร์มครับ ช่วงหน้าฝนเมื่อกี้ก็อาจจะเจอปัญหาทั้งเรื่องพยาธิ เรื่องแพะเจ็บป่วยครับ เช่นเดียวกันครับ ฟาร์มแพะคนอุดรพลัดถิ่นครับ ก็มีปัญหาเรื่องเป็นหวัดเป็นไข้ เรื่องพยาธินะครับ ดูแลกันให้ดีครับ ช่วงนี้ราคาแพะกำลังขยับครับ กำลังขึ้นนะครับ จากช่วงโควิดได้ซาลงครับ การส่งออก การซื้อขาย การตลาดต่างๆ กำลังกลับมาสู่ภาวะปกติครับ แล้วก็ความหลากหลายของพ่อค้าที่รับซื้อแพะครับ หวังว่ายังไปได้ดีครับ ยังจะมีทิศทางที่ดี แนวทางที่ดีครับ สำหรับสายชั่งกิโลแพะเนื้อของเฮานะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่กำลังศึกษา กำลังมองหาอาชีพครับ นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ นี่เป็นอีกตัวเลือกสำหรับการทำอาชีพเสริมครับ หรือผู้ใดมีหลาย มีทุนหลายก็อาจจะทำเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะครับ ที่สำคัญครับ การเฮ็ดปศุสัตว์ การเลี้ยงแพะ เฮาควรจะมีแหล่งอาหาร แหล่งหญ้า แปลงหญ้านะครับ เพื่อบ่ให้ขาดแคลนในหน้าแล้ง หรือช่วงหน้าฝนนะครับ แพะต้องการอาหารประเภทหญ้าหรือพืชที่เป็นใบนะครับ กินได้เกือบทุกชนิดครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรผู้ที่กำลังอยากจะเฮ็ดอาชีพเลี้ยงแพะ ควรศึกษาแหล่งอาหาร ควรศึกษาพฤติกรรม แล้วก็ แนวทางนะครับ ที่พี่น้องจะมาเลี้ยงแพะมาเฮ็ดอาชีพนี้ครับ ตอนเช้าผมก็จะปล่อยจั่งซี้ครับ ให้กินตามสบายครับ เพราะว่าอยู่สาผม ขอบสาผมนี่ มันจะมีถั่วฮามาตาขึ้นหลายครับ ก็เลยเป็นผลพลอยได้ เป็นโอกาสดีๆ ที่แพะสิได้กินพืชที่โปรตีนสูง พืชตระกูลถั่วนี่บอกอีกอย่างหนึ่งครับ คือเป็นพืชที่ให้โปรตีน ให้พลังงานสูงครับ กินได้โตไวครับ น้ำหนักดีนะครับ หลายคนก็สอบถามครับว่าเฮาปล่อยใกล้ๆ นาข้าว ปล่อยใกล้ๆ คันนาจั่งซี้ แพะเฮาบ่กินข้าวเพิ่นบ่นะครับ คือแพะเพิ่นจะบ่กินใบข้าวครับ หญ้าที่มีผิวที่สากๆ เหมือนใบข้าวเพิ่นจะบ่กินนะครับ คือเฮาปล่อยจั่งซี้เพิ่นก็จะบ่กินเลยนะครับ แพะเฮาจะบ่กินบ่กัดใบข้าวนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำบายใจได้ครับ เนี่ยครับ นี่เป็นถั่วฮามาตาครับ แพะมักหลายครับ แพะชอบมากนะครับ ถั่วฮามาตานะครับ เพิ่นก็เล็มกิน แพะเล็มกินจั่งซี้นะครับ เต็มที่ครับ อากาศเปิดนะครับ ฟ้าเปิดจั่งซี้ เหมาะกับการเลี้ยงแพะ ผมเลี้ยงแบบไร่ทุ่งครับ ที่สำคัญก็คือต้องควบคุมเรื่องพยาธินะครับ ใช้หลายอย่างครับ ถ้าเว้าเรื่องยาฆ่าพยาธินะครับ คือเฮาจะใช้วนกันไป แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้แบบกรอกครับ หลายๆ อย่างนะครับ ที่เพิ่นใช้กันตามท้องตลาดนะครับ วนไปนะครับ เฮาก็เบิ่งตามลักษณะแพะ ผิวแพะนะครับ ว่าตัวนี้เป็นตาเป็นพยาธิบ่ กินได้บ่อ้วนนะครับ บ่มีเหื่อมีแฮงนะครับ เฮาก็สังเกตเอาครับ หรือว่าจะเฮ็ดเป็นคอร์ส เฮ็ดเป็นโปรแกรมเลยก็ได้ครับ คือเดือนละครั้ง 2 เดือนครั้ง ประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่สำคัญการเลี้ยงแพะคืออยากให้เฮ็ดวัคซีนปากเท้าเปื่อยครับ ทุก 6 เดือนนะครับ วัคซีนตัวนี้เฮาสามารถไปขอได้ที่ปศุสัตว์ ทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับ ขอได้ฟรี เอากระติกใส่น้ำแข็งไป ไปเอายานำเพิ่นมาฉีดเอา หรือว่าปศุสัตว์ทางอำเภอต่างๆ ที่เพิ่นจะให้บริการเฮาก็สิดีนะครับ ก็ไปแจ้งเพิ่น ขึ้นทะเบียนนำเพิ่นนะครับ อันนี้ผมเอากระติกน้ำแข็งไปใส่แล้วเอามาฉีดเองครับ ก็บ่ยากสำหรับคนที่เคยฉีดนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ก็ไปขอคำแนะนำเพิ่น หรือว่าไปบอกเพิ่นมาฉีดให้เฮาก็ได้ครับ นะครับ นะครับ ก็ปล่อยจั่งซี้ครับ ที่จริงการเลี้ยงแพะเฮาบ่ต้องมายืนคุมจั่งซี้ก็ได้ครับ ปล่อยเฮาก็นั่งอยู่เถียง อยู่คอก อยู่ทางพุ้นก็ได้ครับ แพะนี่จะเป็นสัตว์ที่ไปกันเป็นกลุ่มนะครับ รวมกลุ่มกันไป มีจ่าฝูง มีผู้นำฝูงนะครับ ผู้นำฝูง หรือแพะตัวผู้ ไปทางไหนเพิ่นก็จะไปนำกันนะครับ จะเป็นผู้นำฝูงนะครับ เพิ่นจะบ่แตกกันไปครับ ก็จะเป็นดีอย่างหนึ่งที่เฮาบ่ต้องไปไล่ต้อนครับ เฮาก็เบิ่งแต่ผู้นำฝูงของเพิ่นนั่นล่ะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแพะนี่เพิ่นจะรู้ครับ เขาจะรู้เองว่ากินตั้งแต่ช่วงเวลาใด ฮอดเวลาใด แล้วก็จะขึ้นคอก เฮาเพียงแต่เตรียมน้ำ เตรียมอิหยังไว้ให้เพิ่นครับ เวลาขึ้นไปเพิ่นก็สิได้กินน้ำครับ มีโอกาสมาพบปะพูดคุย มีโอกาสมาถ่ายทำคลิป เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อส่งต่อพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่กำลังมองหา ผู้ที่กำลังสนใจอาชีพเลี้ยงแพะนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ไผจะเลี้ยงแบบยืนโล่ง มีแปลงหญ้า มีแหล่งอาหารตัดไปให้เพิ่นกิน ตัดไปให้แพะเฮากินที่คอก ก็สบายก็สะดวกอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบนั้น เฮาจะควบคุมเรื่องพยาธิได้ง่ายกว่าการเลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับ การเลี้ยงแบบไล่ทุ่งสำคัญคือให้แดดออกประมาณ 3 โมงหรือ 9 โมงเช้านะครับ ให้แดดเผาพยาธินะครับ ให้พยาธิลงดินก่อน แพะเฮาค่อยจะปลอดจากการเป็นพยาธิครับ เพราะว่าแพะนี่ค่อนข้างจะไวต่อพยาธิครับ ค่อนข้างร่างกายเขาจะสู้เรื่องนี้บ่ได้ เฮาก็เลยต้องระมัดระวังเป็นปัจจัยหลักนะครับ สำหรับคนเลี้ยงแพะนะครับ โรคภัยไข้เจ็บก็เรียนรู้กันไปเป็นเคสไปครับ ดูแลเรื่องพยาธิได้ ดูแลความสะอาดเรื่องคอกได้ ก็สบายแล้วครับ บวกแหล่งอาหารที่เพียงพอนะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงในแนวทางใด มีแนวทางที่ชัดเจน เฮาก็จะบริหารจัดการเรื่องการเลี้ยงดู การดูแลได้ถูกทางครับ จั่งผมเลี้ยงแบบขายเนื้อชั่งโลอย่างนี้ครับ ผมก็จัดการเลยครับ เรื่องอาหงอาหาร เรื่องไล่ปล่อยไล่ทุ่ง เรื่องขุน เฮาก็จะไปศึกษา ไปเบิ่งวิธีการของฟาร์มต่างๆ แล้วก็เอามาพัฒนา เฮ็ดจั่งใดแพะเฮา 2 เดือน 3 เดือนถึงจะได้ขายนะครับ ถึงจะได้น้ำหนักนะครับ เฮาก็จะได้ศึกษาถูกทางครับ หรือว่าฟาร์มใดเพิ่นเลี้ยงแบบขายสายพันธุ์ เขาจะเฮ็ดจั่งใดครับ เพิ่นก็จะชัดเจนในแนวทาง ชัดเจนในการจัดการฟาร์มของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรผู้ที่จะมาเลี้ยงนะครับ ก็ต้องศึกษาแล้วก็ชัดเจนในแนวทางของเจ้าของนะครับ ถึงจะบริหารจัดการได้ถูกทางนะครับ เฮาก็จะสบาย เฮาก็จะ รู้นะครับว่าเฮามุ่งไปทางนี้คือต้องเฮ็ดไปแนวทางใดนะครับ เนี่ยครับ แพะของเฮาช่วงนี้ก็สบายสบายเลยครับ หญ้าหลายครับ แต่ว่าผมก็อีก 1 เดือนถัดไปนี่เข้าสู่หน้าแล้งเต็มตัว เข้าสู่หน้าหนาว หญ้าเขียวๆ ตรงนี้ก็คือจะแห้งแล้งแล้วครับ เฮาก็ต้องพยายามหาสิ่งทดแทน หาแหล่งอาหารนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วหรือว่าการไลฟ์สดครั้งที่แล้วผมก็ได้เปลือกมันล้างนะครับ ผมก็สิได้นำเปลือกมันล้างมาเป็นอาหารสำรองนะครับ บวกกับอาจจะมีข้าวโพดหมักหรือว่าเนเปียหมักนะครับ แล้วก็ผิวถั่วสลับกันไป เพื่อบ่ให้แพะเฮาผอม เพื่อบ่ให้ขาดแคลนนะครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ คนอุดรพลัดถิ่น พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ครับ มาชมวิถีชีวิตคนเลี้ยงแพะครับ หวังว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ที่เข้ามารับชม ผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่นหรือติดตามอยู่ตลอดนะครับ จะชื่นชอบครับ มีหยังแนะนำ มีหยังติชมเข้ามาได้ครับ คนอุดรพลัดถิ่นก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ เบิ่งคลิปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่น คนละไลค์ คนละแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องนำแหน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้คนอุดรพลัดถิ่นลาไปแล้วครับ มื้อหน้าจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ หรือว่าจะพาไปเยี่ยมชมฟาร์มแพะที่เพิ่นเลี้ยงแพะ เลี้ยงขายสายพันธุ์ หรือว่าแบบไร่ทุ่ง ฝากติดตามครับ ฝากกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตว่าคนอุดรพลัดถิ่นจะพาพี่น้องไปฟาร์มใดอีก ไปเที่ยวไส หรือว่ามีกิจกรรมอิหยังอีกเกี่ยวกับแพะนะครับ มื้อนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ